พี่ลี่คะการมาทำซีรีส์แนวตั้งมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีใจมากๆ ตอนที่พี่หนุ่ยติดต่อมา ก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยเขาให้เกียรติเราอ่ะแต่ก็เรื่องนี้บทมันดีมาก แล้วก็เรื่องมันอาจจะแบบเหมือนง่าย แต่จริง ๆ มันไม่ง่าย แล้วมันเรื่องมันสนุกมาก ก็รู้สึกว่าขอบคุณพี่หนุ่ยมาก ขอบคุณน้องเกลที่ให้มาเล่นค่ะ
และอย่างพี่เองต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับการมาเล่นนี้
ก็เขาส่งบทให้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันเหมือนเป็นความผูกพันแม่ลูกที่พลัดพรากจริง ๆ เรื่องมันดูเหมือนง่าย บอกแล้วแต่ว่าเรื่องมันไม่ง่าย
อ่า
มันเลยแบบน่าท้าทายมากน่าสนุกมาก
พี่นี่มองว่ามันเหมือนมันแตกต่างกับยุคสมัยตอนที่เราเล่นละครที่ผ่านแบบจอสี่เหลี่ยมทีวียังไงบ้างพี่
จริงๆอะค่ะ ถามว่ามันต่างกันไหมมันไม่ต่างกันมาก มันคือถ่ายทอดความรู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการทำงานที่มันกระชับแล้วมันสั้นลง ภาพมันแคบลงเท่านั้นแต่ว่าทุกคนต้องสื่อสารเหมือนเดิม เหมือนจะแนวนอนแนวตั้ง มันคือการสื่อสารการเล่าเรื่องเหมือนกัน
อันนี้
ในแง่ของการแสดงอะค่ะมันต้องเล่นเยอะเล่นน้อยกว่าเป็นธรรมชาติยังไงคะ
ครับผม
พี่ว่าจริง ๆ มันไม่ได้เล่นน้อยไปกว่าเดิมเลยค่ะ การแสดงมันก็คือการแสดงเนาะการแสดงแนวตั้งหรือแนวนอนอย่างที่บอกเลยค่ะ การทำงานอาจจะ กระชับลง เพราะว่าภาพมันไม่กว้างมาก แต่ว่าความละเอียดมันก็ต้องมากอยู่ดีค่ะ เพื่องานที่ออกไปที่ดีนะคะ
ทีนี้มาถึงเด็กๆบ้างมาเร็วเลยเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ก็เป็นซีรีส์แนวตั้งเรื่องแรกของผมเลยที่ได้เล่นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะ ก็เป็นนักแสดงมือใหม่อยู่แล้ว ยิ่งเราได้มาเล่น เล่นแนวตั้งหรือการถ่ายก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงครับใช่
นางเอก
ก็หนูตื่นเต้นทุกครั้งที่สัมภาษณ์ใหม่นะคะ ก็ เป็นนางเอกเรื่อง
ไม่แกะกล่อง
แรกแล้วก็แบบว่า ก็ยากพอสมควรแต่ว่าก็ไปได้ดีนะคะก็อยากให้เราติดตามชมมากค่ะ
โอ้ยไม่แย่เลย เพราะว่าเข้าฉากด้วยกันต้องมีฉากต้องร้องไห้ ก็ร้องได
แม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วย
้ ร้องได้ ไม่ค่ะ เขารับอารมณ์ได้เขารับอารมณ์ได้
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะเป็นซีรีส์แนวตั้งเรื่องแรกแล้วก็บทหนูก็แบบมีความซับซ้อนมาก อยากให้ไปลองติดตามนะคะ ก็ ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
นี่ก็ฝีมือดีเรื่องแรกเหมือนกันใช่ไหมลูก
อ่า
ใช่ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทเนาะที่ challenge เหมือนกันที่หลายๆคนถามว่าผมคือมีนางเอกแล้วเป็นเรื่องแรกที่มีนางเอกก็เหมือนได้เรียนรู้ได้เดินทางแบบเส้นทางใหม่ๆแล้วจริงๆจริงๆผมก็เป็น FC พี่ดี้ผมแอบไปดูพี่ดี้เล่นทุกซีนเลยโดยพี่ดี้ไม่รู้ผมก็ติดตามเขาตลอดอะไรเงี้ยคือเหมือนเราได้เจอแบบปรมาจารย์เนาะแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบ มันได้รับอารมณ์ที่เขาเล่นจริงๆอะไร
ปรมาจารย์
อารมณ์จานจริงค่ะ
จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถเก็บไปการแสดงของเราได้ในข้างหน้าอะไรเงี้ยครับผม
teaser เป็นยังไงบ้างคะที่เรา
teaser เมื่อกี้ก็ดูแล้วน่าติดตามมาก จะบอกให้เลยว่า ข้อดีของเรื่องนี้คือนักแสดงใหม่และสดมาก แต่บอกเลยว่าฝีมือไม่ด้อยเลยค่ะ ไม่ด้อยเลยทุกคนตั้งใจทำงานมาก แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก เพราะว่าเราเล่นกับน้องๆนะคะ เราก็จะรับรู้ได้ถึงความตั้งใจ แล้วก็ฝีมือที่น้องถ่ายทอดออกมา ก็ดีใจแทนท่านผู้ชมที่จะได้ชมซีรีส์แนวตั้งที่มันสนุกแล้วก็ฝีมือดี วันที่ 14 นะคะ 1 ทุ่มทาง TikTok
TikTok
แล้วก็
YouTube
ของอะไรลูก
YouTube ค่ะ
ปานดวงใจใช่
และตอนถ่ายทำมันมีกังวลอะไรเพราะว่าเรามีนักแสดงจีนจากจีนมาต้องมีแบบว่าด้วยไหมหรือยังไงบ้าง
อ๋อใน part ของพี่ไม่มีนะคะ แต่ว่าถามว่าทุกคนดูไม่มีกังวลขณะที่เราทำงานอ่ะ เราก็ไม่ได้เร่งมาก แล้วก็ไม่ได้ปล่อยทุกฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระชับฉับไว
คาดหวังกันยังไงบ้างคะเพราะว่าแนวตั้งบ้านเรา
เอามัน
เริ่ม
เริ่ม
เริ่มอะในขณะที่บ้านอื่นเขาแบบว่า
เริ่มกันมา
ยอดวิวเขาไปแบบ
พี่ว่า เอาพูดมั้งไหมลูก
พูดเลยครับพูดเลยครับให้แม่พูดเลย
ก็คือต้องเป็นน้ำวันเท่านั้น
ใช่ไหมคือไม่หรอกค่ะด้วยคนไทยเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะทำงานในทุกรูปแบบจริง ๆ การแสดงมันเป็นการถ่ายทอดอารมณ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวไหนแนวตั้งหรือแนวนอน มันแค่ต่างกันที่วิธีการเล่าเรื่องแค่นั้น การเล่าเรื่องถ้าเราเล่าเรื่องอย่างเนี้ย อย่างเรื่องเนี้ยก็คือกระชับฉับไวมาก คนดูก็คือจะไม่เบื่อ แล้วก็สนุก มันจะไม่เหมือนแนวนอนที่ค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความต่างอยู่แค่นี้ แต่วิธีเล่นก็คล้ายๆเดิม
ฝากซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ฝากเลยลูก
ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมซีรีส์เรื่องปานดวงใจ Signature ด้วยนะคะ on air วันที่ 14 กุมภานี้นะคะ ทางช่อง TikTok และ YouTube ของปานดวงใจ Signature นะคะ
ครับก็ขอฝากซีรีส์แนวตั้งปานดวงใจนะครับนักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครใหญ่ได้